นะครับนี่ก็ลงเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
ไปบัดเฮาเมื่อ
ครับผม ลงเรียบร้อยแล้ว
เอาที่หลัง
ก็สิกลับแล้วครับ
ไอ้นุ่ยแฮงโตขาดเลย
เบิ่งหวยแล้วเด้อครับบาดนี้พากันเบิ่งหวยล่ะ ครับ
เขาแต่เห็นเลขจู่เลยได้กี่ว่าจู่ไหน
บรรยากาศรอบวัดก็อู้วัดใหญ่ครับเป็นวัดป่าแต่ว่าใหญ่เนาะครับเนาะ บรรยากาศดีร่มรื่นครับผม เนาะ ถ้ามาเบิ่งอู้พี่ พระเพิ่น นี่ครับ พระเนาะบรรยากาศงามงามครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องน้อยๆเนาะครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ